โลกเนี่ยมีทรัพยากรพอกับกับคนทุกคน
อืม
แต่ไม่พอสำหรับคนโลภแม้แต่คนเดียว เพราะไอ้นั่นมันจะไม่มีวันพอมันจะเอาของทุกอย่างเป็นเป็นของกูของกูของกูเฮ้ยไอ้นี่ไม่มีแล้วนะ
อืม
ช่างมึง กูกอบมาเป็นของกูเพราะอำนาจกูเหนือมึง
อืม
ก็มีคนแบบนี้เต็มเลยเราก็ไม่ควรจะ
ทรัพยากรเราเลยไม่พอ
มันก็ไม่พอแล้วเขาก็เกิดมาชีวิตหนึ่งคุณก็เกิดมาชีวิตหนึ่งแต่คุณเอาทุกอย่างเป็นของคุณหมดเลยแต่ไอ้นั่น ใช้คำเดียวคือช่างหัวมัน สุดท้ายจะเข้าหาหายนะ แล้วค่อยกลับมาเริ่มใหม่สังเกตไหมหลังหายนะทุกคนจะกลับมาเริ่มเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
หลังสึนามิคุณไปที่พังงาผมไปและภูเก็ต คนจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะไม่ใช่คนกอบโกยจะเอา มันจะเป็นคนที่แบบเดินมาไม่มีเสื้อให้ผมมีเสื้อสองตัวคุณเอาตัวนี้ไปพี่ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยเอ้ยเอาเอากินก่อนกินก่อนบ้านเรานั่นเป็นวิถีที่โลกต้องการให้เราอยู่ด้วยกันเพราะมันมีอยู่ใบเดียวแต่ทุกคนคิดเหมือนว่าโลกไม่อั้นทุกอย่างไม่อั้นทรัพยากรไม่อั้นอะไรก็ไม่มีอะไรอั้นเลยเพราะฉะนั้นขอโทษนะครับใช้คำหยาบกูอยากได้อะไรกูต้องได้ถ้าทุกคนคิดงี้ เจ็ดพัน ล้านก็ให้มีแปดโลกก็ไม่พอ
ก็คือการที่เราได้มาเห็นวิถีชีวิตที่ยังมีการ
ใช่
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ใช่คุณสังเกตไหม
แบ่งปัน
เอาเอาประเทศไหนก็ได้แล้วเวลาเราเรียกคนที่เป็นชนเผ่า สิ่งที่เขาอยู่ฝรั่งเรียก primitive วันหนึ่งมนุษย์ทุกคนก็เป็น primitive ไม่มีเมืองมีเป็นป่าหมดทุกคนเป็นคนป่าคนอยู่แบบ primitive มาเป็นพันปีอยู่ได้อย่างอย่างที่โลกอยู่ คนมาอยู่แบบสมัยใหม่ไม่เกินไม่ถึงพันปีวิบัติหมดทั้งโลกเลย
แสดงว่าที่บอกว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตข้างหน้ามีเทคโนโลยีอีกหน่อยมี
ไตรไตรตรอง
เอ ไอ เข้ามาอีกมีอะไรอีกหลายอย่างพี่กำลังจะบอกว่า
ผมไม่ได้ปฏิเสธเทคโนโลยี
อ่า
ผมปฏิเสธวิธีคิด
อืม
ผมไม่ได้ปฏิเสธความความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีถ้าถ้าคุณพัฒนาแต่เรื่องนี่แต่ไม่มีนี่
อืม
ก็แย่เพราะเราไม่พัฒนานี่ เรารู้สึกว่า ปรัชญาความคิดศาสนาความดีงามเป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องไม่มีผลทำไม่ทำก็ได้ แต่ก็บ่นว่ามีความทุกข์ การถอยออกมาอยู่ในวิถีชีวิตแบบ พื้นฐานดั้งเดิมหรือเหมือนเหมือนเมื่อหลายๆปีก่อนเนี่ยมันทำให้เรากลับไปหาตัวตนเดิม ลดลดเรื่องปรุงแต่งลงถ้าเปลื้องมันออกให้ให้เหลือน้อยๆเราก็จะกลับไปหาตัวตัวเดิมของเราว่าตอนเราเกิดมาเราเป็นอย่างนี้เราเราน่าจะเป็นคนแบบนี้เรา บางทีเราถูกกล่อมโดยโดยค่านิยมที่ที่มีอยู่ซึ่งค่านิยมนี้ถ้าไล่ระดับขึ้นไปมันไม่ใช่แค่ว่าครอบครัวเราได้รับค่านิยมให้เป็นแบบนี้สังคมจังหวัดเราเป็นอย่างนี้ประเทศเราเป็นอย่างนี้โลกมันเป็นอย่างนี้เลยแล้วมันค่อยๆบีบกลับมาหาเราที่ตัวบุคคล ว่าแค่ยุคหนึ่งมันมีระบอบแบบนั้นนั้นตอนนี้อะไรอะไรอะไรแข็งแรงสุดทุนนิยม ทุนนิยมแปลว่า คุณต้องเอาทุนเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิต
อืม
การได้มาซึ่งทรัพยากร เป็นเรื่องใหญ่ของชีวิต ซึ่งนี่สวนกับวิถีของธรรมชาติของธรรมะแต่มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ประเทศจำนวนมากเป็น สำหรับผมมันก็เหมือนกับ การขับรถย้อนศรไม่ใช่ว่าขับกันร้อยคันแปลว่าถูกต่อให้ขับกันพันคันก็ผิดแต่ตอนนี้โลกเรากำลังเป็นว่ามันขับกันทุกคันก็แปลว่าถูกจงทำ ไม่ทำอยู่กับเขาไม่ได้
แล้วพี่ชอบแบบไหนมากกว่ากันเอาจริงๆคือได้เรียนรู้ก็จริงแต่ว่าพอกลับไปใช้ชีวิต
ผมผมไม่ได้เกี่ยวกับว่าผมชอบแบบไหนเดี๋ยวผมก็ตายแต่ผมกำลังจะบอกว่าโลกต้องการการอยู่แบบอีกแบบหนึ่งไม่ใช่แบบนี้
อืม
ไม่ใช่แบบกอบโกยแล้วมันจะอยู่ไม่ได้